ประเทศไทยมีจำนวนประชากรทั้งหมดประมาณ70ล้านคนถ้าแต่ละคนเนี่ยเสียสละเงินเพียงแค่1บาทให้กับแม่ของคุณแม่ของคุณก็จะได้รับไปเลยทันที70ล้านบาท และหลักการนี้ก็คล้ายๆก,กันกับหนังเรื่องนี้ซึ่งสร้างมาจากเรื่องจริงด้วยชื่อเรื่องว่า One Centif เมื่อพนักงานธนาคารเนี่ยเกิดไอเดียบันเจิดที่จะขโมยเงินจากบัญชีของทุกบัญชีในธนาคารโดยจะขโมยเงินแค่บัญชีละ0.01ดอลลาร์คนที่มาฝากตังค์เนี่ยก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเงินจํานวนแค่นั้นเนี่ยหายและถึงแม้ว่าจะขโมยแค่0.01ดอลลาร์เนี่ยแต่ลองคิดดูว่าถ้าเขาทําแบบนี้กับสัก1ล้านบัญชีเนี่ยเขาก็ได้ล้1 0น0 0ดอลลาร์ เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นจากชีวิตพระเอกที่ทำงานเป็นพนักงานธนาคารอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วพระเอกเนี่ยที่ต้องทาธุรกรรมให้ลูกค้าทุกวันรับบัญชีลูกค้ามาทุกวันเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าธนาคารจะคอยหักค่าธรรมเนียมเวลามีลูกค้ามาใช้บริการเพียงเล็กน้อยอย่างเช่นเวลามาฝากตังถอนตังอะไรเงี้ยก็มีค่าธรรมเนียมเพียงแค่0.01ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็แค่ประมาณ0.35บาทโดยคนที่มาใช้บริการเนี่ยก็ไม่ได้สนเลยว่าธนาคารจะหักเงินหักอะไรก็หักไปเพราะมันก็แค่แบบ0.35บาทอะพระเอกที่เห็นแบบนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่าแล้วแบบนี้ธนาคารจะได้เงินเยอะหรือเปล่าพระเอกก็เลย เข้าไปเช็คดูข้อมูลปรากฏว่าธนาคารเนี่ยก็หักบัญชีลูกค้าเนี่ยเป็น10ล้านบัญชีเลยค่าใช้บริการมั่งค่าธรมเนียมรายปีรายเดือนอะไรเงี้ยพระเอกก็เช็คข้อมูลดูก็เลยรู้ว่าธนาคารที่ตัวเองทํางานอยู่เนี่ยมีบัญชีลูกค้าประมาณ10ล้านบัญชีเลย ถ้าหักบัญชีละ0.01เนะี่ยก็จะได้ทีละ100,000ดอลลาร์ 1, เลยทีนี้พระเอกก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยแล้วถ้าเพิ่มจาก0.01เนะี่ยเป็น0.02ละแล้วก็ให้พระเอกเนะี่ยแอบเอาส่วนต่างนั้นเก็บไว้ที่ตัวเองนี่แหละถ้าพระเอกใช้แผนนี้เนะี่ยก็จะได้เงินทีละ100,000ดอลลาร์ 1, เลยและที่สําคัญเนี่ยก็คงไม่มีลูกค้าคนไหนมาสงสัยหรือใส่ใจกับเงินที่หายไปเพิ่มเพียงแค่0.01ดอลลาร์ 1, หรอกเสร็จแล้วเนี่ยพระเอกก็เริ่มแผนการเลยโดยการสร้างไวรัสขขึ้้นนนมมาาาแลลวก็จะ่่งงไปทีี e ออเหหัหธาคารนี้จะส่งให้เนีนนว่าาแบบเป็อมลงน แล้วก็เป็นไปนตามแผนพอหัวหน้าเช็คเมลเนี่ยเห็นอ e ีเมลนี้ก็คิดว่างานก็เลยกดอ่านแต่พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการดาวน์โหลดไวรัสเข้าคอมของหัวหน้าทําให้ตอนนี้พระเอกเนี่ยสามารถควบคุมแล้วก็ดูกล้องดูอะไรในคอมพิวเตอร์ของหัวหน้าได้ละทาให้พระเอกเนี่ยได้เห็นผ่านกล้องด้วยว่าไอหัวหน้าเนี่ยกำลังกิ๊กกั๊กกับคนในบริษัทยอยู่ด้วยแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะเพราะเขามีแผนการที่สําคัญกว่าพอแฮกเข้าคอมของหัวหน้าได้แล้วเนี่ยก็สามารถแฮกคอมทุกเครื่องของธนาคารนี้ได้ละ น่าจะเป็นเพราะว่าคอมเนี่ยมันเป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วไอ้คอมของหัวหน้าเนี่ยมันใหญ่สุดเนี่ยมีแบบ p e r m i s s i o นสูงสุดที่จะเข้าถึงคอมได้ทุกเครื่องสรุปพระเอกแฮกคอมหัวหน้าได้แล้วก็แฮกคอมของทั้งธนาคารนี้ได้ละทีนี้เนี่ยพระเอกก็สั่งให้วรัสเนี่ยเข้าคอมทุกเครื่องเลยแล้วก็ให้หน้าจอเนี่ยเป็นสีฟ้าเตรียมจะรีสตาร์ทพอหัวหน้าพนักงานมาเห็นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเออต้องใส่รหัสหรือเปล่าแล้วเขาก็ใส่รหัสทําให้ตอนนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยได้รับรหัสมาละพระเอกสามารถใช้รหัสนี้เนี่ยเข้าถึง ไม่รอช้าพระเอกก็จัดการหักค่าธรรมเนยียมของทุกคนเพิ่มเลยเอาเพิ่มแค่บัญชีละ0 0 1ดอลลาร์พระเอกเนี่ยเขียนโค้ดให้หักทั้งหมดเนี่ย9้าล้านหแสนบัญชีทำให้พระเอกเนี่ยได้เงินมาทันทีเลย95,000ดอลลาร์ในพริบตาทีนี้ก็เหลือแค่โยกเงิน95,000ดอลลาร์เนี่ยเข้าบัญชีตัวเองแต่ว่าเข้าบัญชีตัวเองเนี่ยมันก็เสี่ยงเกินไป ก็เลยเอาเงินจํานวนนั้นเนี่ยโอนเข้าบัญชีคนอื่นแทนก็คือบัญชีมา้าทีนี้ก็สําเร็จละเหลือแค่ถอนเงินออกมาแล้วในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังดีใจอยู่เนี่ยก็มีเสียงเคาะประตูด,ดังขึ้นแต่ยังไม่ทันได้รู้ว่าใครมาเคาะเนี่ยหนังก็ได้เล่าย้อนให้เราฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ทํางานเป็นพนักงานธนาคารธรรมดานี่แหละด้วยความที่พระเอกเนี่ยเรียนจบไม่สูงเนี่ยก็ได้รับเงินเดือนแค่2,000ดอลลาร์คือเปรียบเทียบกับค่าของชีพในประเทศเขามันก็คงน้อยแต่ถ้าเทียบกับไทยก็คือ70,000บาทต่อเดือนในขขณะะที่แฟนองพรเ ก็ทํางานอยู่ที่ธนาคารนี้เหมือนกันแต่ว่าตําแหน่งเนี่ยสูงกว่าพระเอกอีกตาแหน่งก็คือไซเบอร์ซิเคียวริตี้คือเป็นหัวหน้าฝั่งไซเบอร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกเนี่ยกเก่งเรื่องไซเบอร์ซิเคียวริตี้มากกว่านางเอกอีก <c oughs> บางปัญหาเนี่ยนางเอกแก้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องมาให้พระเอกเนี่ยที่เป็นเพียงพนักงานเคาน์เตอร์เนี่ยมาแก้ให้ด้วยซ้ํา <c oughs> ที่เป็นแบบนี้ก็คือพระเอกเนี่ยกเก่งไซเบอร์ซิเคียวริตี้ก็จริงแต่ว่าพระเอกก่เรียนจบไม่สูงไงก็เลยทํางานสมัครงานได้แค่ตําแหน่งพนักงานเคาน์เตอร์นี่แหละทั้งทล้เนี่อร์พระเิงก พอแท h, เ้เหนื่อยกับชีวิตตอนนี้แค่นั้นยังไม่พอเนี่ยอยู่ดีๆพ่อพระเอกก็ล้มป่วยต้องใช้เงินในการผ่าตัดอีกและแค่นี้ก็ยังไม่พออีกก็ยังมีเจ้าหนี้เนี่ยมาตามทวงเงินพ่อพระเอกอีกเหลือเวลาแค่2วันเนี่ยและทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทําให้พระเอกเนี่ยต้องคิดแผนการขโมยเงินจากธนาคารในครั้งนี้นั่นเองและตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่ว่ามีคนมาขอห้องอะ่ะแน่นอนว่าคนที่มาขอเนี่ยก็คือเจ้าหนี้่แหละพระเอกก็ต้องรีบนั่งแท็กซี่หนีเลยคือตอนนี้พระเอกเนี่ยขโมยเงินจากธนาคารมาได้แล้วอลลาหม ือแค่หาวิธีถอนออกมาแค่นั้นแหละแต่ว่าจะให้ถอนเงินออนไลน์โมบายแบงกิ้งอะไรเงี้ยก็เสี่ยงไปเพราะว่ามันแบบถูกบันทึกข้อมูลไว้ไงหรือจะถอนเงินจากตู้ ATM เมนี่ยมันก็จำกัดอีกว่าแบบวันนึงถอนได้แค่กี่บาทเพรอก็เลยเหลือแค่วิธีเดียวก็คือต้องถอนเงินที่ธนาคารเลยแหละแบบแมนนวลหน้าเคาน์เตอร์เน้นเพรศที่มีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยก็เลยจัดก,การโทรไปหาธนาคารบอกว่าเป็นบริษัทอยากจะถอนเงินออกมาหน่อยซึ่งในระหว่างที่พระเอกโทรคุยอยู่เนี่ยไอ้พวกเจ้านี่นี่ยก็ไล่ตามแท็กซี่พระเอกมา แต่ว่าคนขับเนี่ยก็ใจถึงพึ่งได้ขับชนมอไซค์เจ้าหนี้เลยจะพาพระเอกเนี่ยหนีให้ได้เพราะว่าพระเอกก็จ่ายเงินให้คนนี้เยอะเหมือนกันแล้วพระเอกก็หนีมาถึงธนาคารจนได้พระเอกก็ทําเอกสารปลอมแปลงบัตรพนักงานบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานในบริษัทที่โทรมาบอกว่าจะถอนเงินเนี่ยบริษัทเนี่ยส่งให้ผมมารับเงินอะไรประมาณนี้ ทำให้พระเอกเนี่ยถอนเงินออกมาได้ละ95,000ดอลลาร์ได้ใช้เงินคืนเจ้าหนี้แล้วก็ยังมีเงินเนี่ยไปรักษาพ่อที่ป่วยด้วยเรื่องทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะจบลงด้วยดีพระเอกก็จะกลับมาทํางานแบบปกติคนอื่นจะได้ไม่สงสัยแต่ว่ากลับมีเรื่องขึ้นที่ธนาคารก็คือหัวหน้าของธนาคารแห่งนาาหหเนี่ยถูกฆ่าตายทําให้ตํารวจเนี่ยมาล้อมธนาคารนี้ไว้หมดเลยแล้วก็จะทําการแบบสอบสวนพนักงานทุกคนซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องที่เจ้านายตายอะไรอยู่แล้วพระเอกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ว่าถ้ามันสอบสวนตรวจสอบอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะรู้ว่าพระเอกเนี่ยโกงเงินธนาคารไปไงแถมพระเอกเนี่ยเคยส่งอีเมลไวรัสให้เจ้านายถ้าตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยพระเอกสวยแน่แตอนนี้พระเอกเนี่ยต้องรีบหาทางเข้าไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารเพื่อลบข้อมูลที่ตัวเองเคยทําออกให้หมดซึ่งมันก็ยากมากเพราะว่าพระเอกเป็นเพียงพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่มีบัตรอนุญาตให้เข้าไปข้างในเซิร์ฟเวอร์ธนาคารได้เะเรก,ก็เครียดชิบหายซวยแล้วกูเข้าไปล้างหน้าในห้องน้าแล้วโชคก็ช่วยเพราะว่ามีพนักงานที่ทํางานด้านเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารเ,าเาองะ พอดีเขาเนี่ยวางกระเป๋าไว้แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำเพชก็เลยรีบเอาโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมาแกะฟิลม์มฉีกออกจะเอาลายนิ้วมือ พอได้ลายนิ้วมือมาแล้วเนี่ยก็เอาไปสแกนเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กและเพื่อให้คนอื่นเนี่ยไม่สงสัยนะ่พระเอกก็แต่งตัวเหมือนว่าเป็นคนทาความสะอาดเสร็จแล้วก็ไม่รอช้าพระเอกเนี่ยปิดกล้องวงจรปิดก่อนเลยมีเวลาแค่15นาทีก่อนที่ตํารวจเนี่ยจะรู้ตัวอย่างแรกเลยพระเอกเนี่ยหาพนักงานที่มีสิทธิ์เข้าถึงเครือข่ายเน็ตเวิร์กก่อนแล้วพระเอกก็ปิ้นบัตรพนักงานคนนั้นมาจะได้ใช้บัตรนี้เนี่ยเป็นบัตรผ่านในการเข้าห้องต่างๆพอมาถึงห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยกร็รีบ ตัดภาพไปทางฝั่งตำรวจเนะี่ยก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติและตำรวจก็เลยมาที่ห้องเซิร์ฟเวอร์แต่โชคดีที่พระเอกเนี่ยหลบได้แล้วก็ทำอะไรเสร็จก่อนแล้วก็หนีออกได้ทันสรุปครั้งนี้พระเอกรอดเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรเนียนกลับมาเป็นพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ได้เหมือนเดิม พอเลิกงานแล้วเนะี่ยพระเอกก็จะไปเยี่ยมพ่อตัวเองที่โรงพยาบาลปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็แจ้งมาว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกแต่ว่าเงินของพระเอกในตอนนี้เนี่ยที่เคยขโมยมาได้ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ใช้นี่แล้วก็จ่ายค่าผ่าตัดครั้งแรกไปหมดแล้วแล้วจะให้ขโมยเงินจากธนาคารแบบเดิมอีกนะ่ก็ไม่ได้ลวด้วยเพราะพระเอกเพิ่งทำลายหลักฐานลบข้อมูลอะไรไปหมดแล้วแต่ทันใดนั้นเองเนี่ยพระเอกก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะธนาคารในประเทศเนี่ยมันมีตั้งหลายธนาคารนี่หว่าก็ไม่ต้องแฮกธนาคารตัวเองละ ไปแฮกธนาคารเจ้าอื่นโดยพระเอกเนี่ยเลือกแต่ธนาคารรายใหญ่ๆของประเทศซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีบัญชีลูกค้าถึง80ล้านบัญชีและถ้าใช้สูตรเดิมเนี่ยแฮกแค่บัญชีละ0.01ดอลลาร์ก็จะสามารถทําเงินได้ครั้งละ80,0,000ดอลลาร์เลยว่าแล้วพระเอกก็จัดการอะไรเรียบร้อยได้เงินมาเรียบร้อยรักษาพ่อเรียบร้อยไม่พอซื้อรถสปอร์ตอีกแล้วตอนนี้พระเอกกับพ่อก็ย้ายออกจากห้องเช่าไปอยู่เพนต์เฮาส์แบบคนรวยละกินอาหารหรูๆใช้ชีวิตแบบสุขสบายแต่ว่ายังไม่ทันได้แฮปปี้ เสียงกิ่งบ้านก็ดังขึ้นก็คือแก๊งนักเลงมาเฟียเจ้าหนี้เจ้าเดิมที่พระเอกเนี่ยเคยไปยืมเงินมาแหละแต่ว่าที่มันมาครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพระเอกติดหนี้นะแต่ว่ามันสงสัยว่าพระเอกกับพ่อเนี่ยอยู่ดีๆรวยได้ไงก่อนหน้านี้ยังเป็นหนี้อยู่เลยพวกมาเฟียเนี่ยกบุกเข้ามาจะทําร้ายพ่อพระเอกแล้วก็บังคับให้พระเอกเนี่ยบอกความลับในการหาเงินมาสิพระเอกที่เห็นพ่อโดนซ้อมเนี่ยก็เลยยอมบอกความลับนี้ไปพระเอกหย,ยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วก็บอกให้พวกมาเฟียเนี่ยบอกชื่อธนาคารมาสักธนาคารหนึ่งสิ พอพวกมันบอกมาเนี่ยพระเอกก็จัดการแฮกสูตรเดิมเลยแล้วก็จัดการโอนเงินเข้าบัญชีให้พวกมาเฟียดูเลยพอพวกมาเฟียเห็นน่ก็อึ้งเลยแล้วก็เอาพระเอกเนี่ยมาทํางานกับตัวเองให้คอยหาเงินแบบนี้เข้าแกงตัวเองเรื่อยๆตอนนี้ชีวิตพระเอกเนี่ยกลายเป็นลูกน้องมาเฟียละต้องคอยแฮกเงินจากธนาคารให้ตัวเองก็ไม่ได้สักบาทวันหนึ่งเนี่ยพระเอกหมดความอดทนก็ฉวยโอกาสเนี่ยขโมยอาวุธของพวกมาเฟียมาแล้วก็เกิดการหนึ่งหนึ่งกันระหว่างพระเอกกับหัวหน้ามาเฟียแต่พระเอกก็สู้ไม่ได้เลยและในขณะที่พระเอกกาลังโดนซัดโล อยู่นั้นเนี่ยพ่อพระเอกก็โผล่ขึ้นมาช่วยพระเอกไว้พอหนีออกมาได้แล้วพวกมาเฟียก็ตามแล้วก็สู้กันต่ออีกแล้วพระเอกกับพ่อเนี่ยก็พากันขับรถสปอร์ตที่ซื้อมานั่นแหละหนี ขับไปเรื่อยๆจนน้ำมันหมดเนี่ยก็ต้องทิ้งรถแล้วก็วิ่งทุดงหนีกันต่อยแล้วพอต้องวิ่งเนี่ยแน่นอนว่าพ่อพระเอกเนี่ยป่วยเพิ่งพาตัดมาเนี่ยก็วิ่งไม่ไหวละจากที่ทิง้งแค่รถตอนนี้ก็เลยต้องทิ้งพ่อไปด้วยเลยพระเอกก็หนีมาเรื่อยๆและสุดท้ายก็ได้นางเอกช่วยไว้พวกเขาก็เลยมาพักกันที่ห้องของนางเอกนางเอกก็ทําแผลให้พระเอกและนางเอกเนี่ยก็ดูเหมือนจะรู้เรื่องที่พระเอกทําด้วยนะโดยเธอรู้เพราะว่าเธอก็สงสัยพระเอกอยู่แล้วจากการที่เห็นพระเอกเนี่ยในกล้องวงจรปิดแต่ว่าไม่ได้บอกใครแค่นั้นเองทีนี้เนี่ย ตัวเองเนี่ยถูกจับตัวไปเพรเอก,ก็เลยอยากจะไปช่วยพ่อแต่จะไปช่วยคนเดียวเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวเพรเอก,ก็เลยคิดได้ว่าเออจะขอความช่วยเหลือจากใครดีเพรเกก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากพี่แท็กซี่ที่เคยพาพระเอกเนี่ยขับหนีไอ้พวกแก๊งนักเลงพวกนั้นแหละโดยพี่แท็กซี่คนนี้เนี่ยใจถึงพึ่งได้ดูเหมือนว่าก็จะเป็นนักเลงแก๊งนึงเหมือนกัน แล้วหัวหน้าของแก๊งนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงพระเอกก็ขอให้แก๊งนี้เนี่ยช่วยแล้วก็คุยเรื่องเงินที่ต้องจ่ายกันไปซึ่งตอนแรกไอ้เจ้าแม่คนนี้ก็ปฏิเสธที่จะช่วยทําให้เหลือแค่เพียงพี่แท็กซี่กับพระเอกเท่านั้นที่ต้องไปช่วยพ่อพอเจอตัวพ่อพระเอกแล้วเนี่ยกำลังจะพาหนีเนี่ยก็เจอกับพวกแก๊งนักเลงอีกในขณะที่พระเอกกับพี่แท็กซี่จะไม่รอดแล้วเนี่ยไอ้เจ้าแม่ก็ออกมาช่วยทันพอดีสรุปพ่อพระเอกรอดออกมาได้ละพระเอกก็เดินคุยกับอเจ้าแม่ถามว่าเอ้ย e uh, ตอนแรกบอกจะไม่ช่วยทำไมอยู่ดีๆถึงมาช่วยไอ้ ประมาณว่าแบบสิ่งในโลกที่สําคัญเนี่ยก็คือความจงรักภักดีและความกล้าหาญไปเวคําคมไลฟ์โค้ดซะงั้นเพกก็งงว่าแค่นี้เองเหรอ จบแล้วใช่ไหมเรื่องของกูเนี่ยเคลียร์แล้วใช่ไหมเจ้าแม่ก็ไม่ตอบแล้วก็ขับรถไปเลยแต่ทันใดนั้นเองสักพักเนี่ยมีรถตำรวจมารวบตัวพระเอกซะงั้นพระเอกเนี่ยถูกตำรวจจับไปซ้อมแล้วก็ถามว่าไอเหตุการณ์ยิงที่สู้กันเมื่อคืนเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังก็คือเหตุที่สู้กันที่พระเอกไปช่วยพ่อออกมาซึ่งไอคนที่ยิงอะไรเนี่ยก็คือเจ้าแม่แหละตำรวจเนี่ยก็ซ้อมแล้วก็ทรมานพระเอกแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมบอกนะว่าเจ้าแม่เนี่ยอยู่เบื้องหลังเพราะว่าไอเจ้าแม่คนนั้นเนี่ยมีบุญคุณกับพระเอกเนี่ยที่ช พักหนึ่งเนี่ยเจ้าแม่ก็โผล่ออกมาสะงั้นสรุปแล้วไอ้ตำรวจสองคนนี้ที่จับ ตัวพระเอกมาเนี่ยก็เป็นคนของเจ้าแม่และที่เจ้าแม่จับตัวพระเอกมาทรมานเนี่ยก็เพื่อทดสอบไงว่าพระเอกเนี่ยจะยอมบอกชื่อเจ้าแม่หรือเปล่าถ้าโดนทรมานก็คือเป็นการเทสเข้าแคลนว่ามีความจงรักภักดีหรือเปล่าพอเห็นว่าพระเอกเนี่ยจงรักภักดีเจ้าแม่ก็เลยรับพระเอกเข้าแก๊งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็กลับไปทำงานที่ธนาคารเดิมปกติซึ่งธนาคารเนี่ยก็ยังเข้มงวดเหมือนเดิมมีการสอบสวนอย่างหนักสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็เลยต้องโยนความผิดทั้งหมดเนี่ยไปที่พนักงานไซเบอร์คนที่พระเอกเนี่ยแฮกเอาบัตรของเขามาให้คนนั้นเนยกลาป็แพะ รับบาปแทนโดยการเนียนวางบัตรที่เขาทําขึ้นมาเนี่ยไว้ที่โต๊ะพนักงานคนนั้นแล้วก็โหลดไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์ของพนักงานคนนั้นสรุปพระเอกลอยนวนลรอดละแล้วทำงานไปนสักพักเนี่ยพระเอกก็เลยลาออกอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะไปทํางานเป็นแฮกเกอร์เต็มตัวกับแก๊งเจ้าแม่แทนก็เป็นการจบไปละกับการสปอยบวกสรุปหนังที่มีชื่อเรื่องว่า One Centiff และหนังเรื่องนี้นะก็ทำให้เราเนี่ยได้รับข้อคิดนะว่าโอนเงินคนละ0.01บาทให้กูเดี๋ยวนี้